ประโยชน์การใช้ฮอร์โมน โฟร์ ที กับอะมิโนแบล็กในไร่มันสำปะหลัง ข้อที่หนึ่ง เริ่มจากการแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังด้วยฮอร์โมน โฟร์ ที จะช่วยให้ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังแตกรากไว ใบสร้างเร็ว ลดเปอร์เซ็นต์การตายของท่อนพันธุ์ ข้อที่สอง การฉีดพ่นทางใบด้วยฮอร์โมน โฟร์ ที จะช่วยทำให้ต้นมันสำปะหลังทนต่อสภาพแล้งมากขึ้น เพราะการปลูกมันสำปะหลังจะต้องใช้เวลามาก อาจทำให้ต้นมันสำปะหลังต้องเจอกับฤดูกาลที่ขาดฝนเป็นเวลานาน ดังนั้นเสริมความแข็งแรงความสมบูรณ์ด้วยฮอร์โมน โฟร์ ที ใบเขียวสด ทนแล้ง ไม่แห้งเหี่ยว ดีจริงๆ ข้อที่สาม ฮอร์โมน โฟร์ ที ช่วยให้ต้นมันสำปะหลังโตเร็ว เพิ่มความสมบูรณ์ของระบบราก ช่วยให้ดูดสารอาหารจากดิน หรือปุ๋ยที่เกษตรกรใส่ได้มากขึ้น ช่วยลดปริมาณการใส่ปุ๋ย ส่งเสริมการลดต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่สี่ ต้นมันสำปะหลัง สามารถต้านทานต่อสภาพแวดล้อมได้มากขึ้น จากความสมบูรณ์และแข็งแรงของต้นมันสำปะหลัง ทำให้โรคและแมลงศัตรูพืชต่างๆน้อยลงไป ข้อที่ห้า ฮอร์โมน โฟร์ ที และอะมิโนแบล็ก ช่วยในการสร้างแป้ง และการสะสมของแป้ง ให้กับต้นมันสำปะหลังได้อย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้มันสำปะหลังหัวใหญ่ หัวยาว น้ำหนักดี เปอร์เซ็นต์แป้งก็ได้ มาตรฐาน เกษตรกรจะมีผลผลิตที่มากขึ้นนั่นเอง ฮอร์โมน โฟร์ ที และอะมิโนแบล็ก ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเจริญเติบโตให้กับต้นมันสำปะหลัง โตเร็ว แข็งแรง ใบเขียว ทนแล้ง ทนต่อโรคและศัตรูพืชได้มากขึ้น ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตถูกใจเกษตรกรที่ได้ใช้ทุกคน
แล้วปุ๋ยปุ๋ยทางทาง